เป็นไง อ่า มาแล้วสองตัว ไซส์สวยๆ อย่าขนมันหนา อ่า <laughs> มาอีกแล้วหนึ่งตัวตุ่มน้อยแต่ไซส์สวย นี่ครับ เอ้ย ได้อยู่นะ นี่ก็เกือบโลแล้วเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เก็บตุ้มปลาไหลครับ ไม่รู้จะดักตรงไหนแล้ว หาดักตามคลองร่องน้ำ บึงที่เคยไปดักก็ ไอ้ เขาเชิงจะห่วงครับ ก็เลยไม่เข้าไป ถือว่าได้ปลาไหลได้ดีอะ ลองมาตามนี้มา ตอนดักไม่ได้ถ่ายให้ดูท่านผู้ชม ฝนมันตกครับตอนเย็นนะ ก็เลยรีบ แหวไปแล้ว เมื่อกี้เก็บมาแล้วสามลูกนะ เฮลเหมือนกันครับ ห้อยอยู่ท้าย ห้อยอยู่หน้ารถอะ เดี๋ยววางไว้ก่อน โอ้ น้ำจะท่วมเลย ดึงขึ้นมาเลย เฮ้ย เฮ้ย สีจะหนักหนัก เอ้ย มีตัวนึงท่านผู้ชม นี่ครับ เหลืองอ้อยเลย นี่ มองไม่เห็น ตุ่มมันที ไป ได้ตัวแล้ว เหลืออีกลูกนึง แล้วก็เหลือตรงนู้นอีกห้าลูก โอ้โหนะเข้าตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว <coughs> ถ้าเป็นหน้าแรงนะหญ้าแบบนี้นะโหหน้าดักมากเลยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุ้นลูกนี้ครับ เป็นไง อ่ามาแล้วสองตัว ไซส์สวยๆนี่ครับเหยื่อปู เดินหาจับตามนาท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปดูอีกที่นะครับ ไปครับอันนี้ หมายแรกของเรา ไปเนี่ยรุ่นนี้ตรงนี้แล้วครับ บอกซะเลยหมายเนี้ย หมายในตำนาน นี่ครับดักปลาไหลมันต้องหา ที่แบบนี้ รุ่นนั้นก็มาท่านผู้ชมแต่ว่าน้ำมันขึ้นครับ ก็เลยดักไม่ได้ มารุ่นนี้น้ำมันลงไปเยอะแล้ว มาครับลูกแรก อันนี้ตุ่มลูกน้อย อ้าว เฮลครับ ไปยังเหลืออีกสี่ลูก วางไว้นี่แหละ นี้ทำตำหนิไว้ <coughs> ใบบัวโยนมาครับ โอ้ ตุ่มมันล้มอะ โอ้ พลาดแล้วสองลูก ตาย เหลือสามลูก มุดลื่น ลูกนี้ลูกที่สาม จะไม่เข้ามึงเลยอ่ะ อุ๊ยหรือปลาไหลมันจะไปดันอยู่กลางๆแหวกไปไม่ถึงอะ นี่ก็ใช้เวลาแหวกเป็นพักเลยเนี่ยกว่าจะถึงพื้นนะ ยาขนมันหนา มาอีกแล้วหนึ่งตัวตุ่มน้อยแต่ไซส์สวย อึ๊บ วางไว้ก่อนครับ เอาอีกสองลูก เดี๋ยว นี่ทำตำหนิไว้นี้ อยู่นี่ครับ จวดๆนะแม่ลูกเนี้ย ยังไง ว่าโอ้ตัวเดียว ตัวเดียวก็ยังดี ไปลูกสุดท้าย ใกล้บ้านก็ด้วยนะไม่กล้าเข้าไปนั่นมาก หัวหมามันเห่า ไหนวะนะ นี่ สุดท้ายสุดท้ายจะเป็นยังไง ลุ้นครับ หนึ่งสอง <laughs> ได้ครับตวงดำเขียว ไปสรุปผลงานท่านผู้ชม จะไปเจอกันที่รถครับนู่นน่ะ นะครับท่านผู้ชม เข้าทั้งหมดห้าลูก ไม่เข้า กี่ลูก หกลูกครับ นี่นะ ถั่วก็ ใช้ได้อยู่ ไปเดี๋ยวเทดูเลยก็แล้วกันครับเอาถุงลี่มาอยู่ นี่ครับเข้าอะ เหยื่อปูนะ นี่ครับ อ่า เทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม นี่ครับ เอ้ยได้อยู่นะ นี่ก็เกือบโลแล้วเนี่ย ตัวสวยอยู่ เห็นไม่ชัดชัดป่ะไม่รู้ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ